สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Kingdom Hearts Birth by Sleep กัน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใน Kingdom Hearts Birth by Sleep เนี่ย เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นที่โลกที่ชื่อว่า Land of Departure หรือดินแดนแห่งการเดินทางนะครับ หรือดินแดนแห่งการจากลาก็ได้ ในภาคนี้เนี่ยจะเปิดตัวตัวละครกลุ่มใหม่ครับ เป็น trio กลุ่มใหม่ คือ terra aqua แล้วก็ ventus ทั้ง 3 เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันครับ แล้วก็เป็นผู้ถือ Keyblade แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ventus ครับ หน้าเหมือนล็อกซัสเลย ทั้ง 3 เนี่ยกำลังได้รับการฝึกจาก Master เอรากัสซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ถือ Keyblade ครับ แล้วคนที่จะได้รับตำแหน่ง Master เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ฝึกสำเร็จแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยหลังจากการฝึกเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบจาก Master ของพวกเขานะครับ หรือว่าอาจารย์ของพวกเขานะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นเวลาที่ terra กับ aqua เนี่ยจะต้องเข้าสอบพอดี โดยการสอบเป็น Master Keyblade ครั้งเนี่ยมีผู้เข้าชมก็คือ Master เซฮานอสครับ ก็ชื่ออาจจะคุ้นๆนะ ฟังไปก่อน Master เซฮานอสก็คือ Keyblade Master อีกคนนึงนั่นแหละ เขาได้เข้าชมการสอบครับ แล้วก็แอบแทรกแซงการสอบ โดยการทำให้เกิดความวุ่นวายในการสอบรอบแรก แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ในการสอบรอบ2เนี่ยจะเป็นการดวลกันระหว่าง terra กับ aqua ครับ คือ aqua เนี่ยจะเป็นคนที่ใจเย็นส่วน terra จะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นนะครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ การสอบเป็นการดวลนะครับ พอเริ่มพลาดท่าเนี่ย terra ก็ ควบคุมไม่อยู่ครับ แล้วก็ปล่อยความมืดออกมา มันทำให้ terra สอบตกแล้วก็ aqua ได้สอบผ่านกลายเป็น Master หลังจากที่ terra สอบตกเนี่ยเขาก็ออกไปนั่งกลุ้มใจอยู่คนเดียวครับ แล้ว Master เซฮานอตก็โผล่มาข้างหลัง Master เซฮานอตเนี่ยบอกกับ terra ว่าความจริงแล้วความมืดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายครับ และมันทำให้เราแข็งแกร่งได้ ถ้าเกิดเอราคัสยอมเปิดรับความมืดในใจแล้วก็เขาจะเจ๋งกว่านี้เยอะ หลังจากนั้นสักพักนะครับ Master เอราคัสเนี่ยได้รับการติดต่อจาก Master เยนซิตครับผู้ถือ Keyblade อีกคนหนึ่งนะครับ Master เยนซิตบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสัตว์ประหลาดลึกลับที่เรียกว่าอันเวิร์สนะครับมันเข้าจู่โจมโลกต่างๆ แถม Master เซฮานอตก็หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้อีกต่างหาก ทำให้ Master เอราคัสเนี่ยได้มอบหมายงานให้กับ terra และ aqua นั่นก็คือออกจัดการพวกอันเวิร์สตามโลกต่างๆ และตามหา Master เซฮานอตตัดไปที่ทาง ventus นะครับ ถึง ventus จะไม่ได้เข้าสอบตำแหน่ง Master ด้วยแต่เขาก็ไปเข้าชมการสอบนะครับ และหลังจากการสอบเสร็จเนี่ยเขาก็กลับมาพักที่ที่พักของตัวเอง ซึ่งนั่นทำให้เขาได้พบกับชายลึกลับสวมหน้ากาก ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าเวนิตัสครับ แล้วเวนิตัสเนี่ยก็ดูเหมือนจะรู้จักกับเซฮานอสอีกด้วย เวนิตัสบอกกับ ventus ว่า terra กำลังจะออกเดินทางไปสู่โลกภายนอก และเมื่อ terra กลับมาเขาจะไม่ใช่คนเดิมที่ ventus เคยรู้จักอีกแล้ว นั่นทำให้ ventus กังวลมากครับ แล้วก็ออกไปตามหา terra เขาได้พบกับ terra ตอนที่กำลังจะออกเดินทางพอดีครับ ventus เนี่ยจะขอคุยกับ terra แต่ terra ก็บอกว่าเดี๋ยวเรากลับมาแล้วค่อยคุยกันนะ ก่อนที่จะออกเดินทางไป และโดยที่ terra ไม่รู้นะครับ ventus ก็ได้ออกเดินทางตามเขาไปครับ ส่วน aqua เนี่ยนอกจากจะได้รับมอบหมายเหมือนกับ terra นะครับ ก็คือไปจัดการพวกอันเวิร์ดแล้วตามหาเซฮานอส เอลาคัสเนี่ยยังมอบหมายให้ aqua จับตาดู terra ระหว่างการเดินทางด้วยครับ เพราะว่าเขาต้องการดูครับว่า terra เนี่ยจะควบคุมความมืดในใจได้ดีแค่ไหน และอาจจะเป็นโอกาสที่จะมอบการสอบ master ให้กับ terra อีกครั้ง นอกจากนี้ยังต้องตาม ventus กลับบ้านอีกด้วย นะครับ ในภาคนี้เนี่ยการเดินทางไปยังโลกต่างๆเนี่ยจะพิเศษกว่าภาคอื่นนิดนึง คือทั้ง 3 คนเนี่ยจะมีเกราะครับ และยังเสกคีเบตให้กลายเป็นยานพาหนะ ขับไปยังโลกต่างๆ ได้ด้วย โคตรเท่นะครับ ทั้ง 3 คนเนี่ยออกเดินทางไปยังโลกต่างๆครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นเป็นใครนะครับ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยเราเลือกตัวละครได้ 3 ตัว จะเจอเรื่องราวที่ต่างๆกันไปนะครับ แต่ที่เจอเหมือนๆกันก็จะเป็นเจอมิกกี้นะครับที่ออกจัดการพวกอันเวิร์สเหมือนกัน และการเดินทางของ terra เนี่ยจะต่างกับ aqua และ ventus นิดนึงตรงที่ว่า terra เนี่ยจะเดินทางไปเจอพวกตัวร้ายในดิสนีย์เป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วจะมาแนวทำงานให้ตัวร้ายเพื่อแลกข้อมูลของเซฮานอตกับอันเวิร์ดครับ แล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้ aqua และ ventus เนี่ยระหว่างเดินทางไปยังโลกต่างๆ ก็ได้ยินข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับ terra ด้วยนะครับ มันทำให้ทั้ง 3 ที่เคยไว้ใจกันเคยสนิทกันเนี่ยเริ่มข้องใจในตัวเพื่อนของตัวเองครับ หลังจากที่แยกกันเดินทางออกปราบอันเวิร์สแล้วตามหาข่าวเกี่ยวกับเซฮานอสไปสักพักเนี่ยโชคชะตาของพวกเขาก็มาบรรจบกันอีกครั้งครับ พวกเขาเดินทางมายังสถานที่ที่ชื่อว่า Radiant Garden ในเวลาไล่เลี่ยกัน เมื่อมาถึง Radiant Garden เนี่ย aqua ได้เจอกับเด็กสาวที่ชื่อว่าไคริครับ ไครินางเอกภาคหลักของเรานี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กๆตัวเล็กๆอยู่เลย aqua เนี่ยพบว่าไคริเนี่ยมีจิตใจอันบริสุทธิ์แล้วก็มีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ จึงได้ร่ายมนต์ให้ไคริไว้ครับ โดยเวทมนต์ของ aqua เนี่ยจะเป็นเวทมนต์ป้องกันครับ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งแสงในใจของไคริได้รับอันตรายแล้วก็แสงนั้นเนี่ยจะนำพาเธอไปยังที่ที่ปลอดภัยจากความมืด ก็นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมไคริถึงเข้าไปอยู่ในหัวใจของโซระได้ นี่ไม่ได้นำเน่านะ แต่มันเข้าไปอยู่จริง ๆ เลย หลังจากนั้นเนี่ย aqua ก็ได้เดินทางมาพบกับ ventus และ terra ทั้ง aqua และ terra เนี่ยมีความคิดเหมือนกันคือ อยากให้ ventus กลับไปที่บ้านก่อนนะครับ กลับไปที่ Land of Departure ก่อน แล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันครับ เพราะว่าเรื่องราวที่ได้ยินมาจากโลกต่างๆเกี่ยวกับ terra ในตอนนี้เนี่ย terra ยังรู้ด้วยครับว่าเอราคัสเนี่ยสั่งให้ aqua จับตาดูเขา และนั่นทำให้ terra โกรธมากครับ เขาแยกตัวออกไปแล้วบอกว่าจะจัดการเรื่องต่างๆ ด้วยตัวของเขาเอง เวนเองก็ไม่ยอมกลับบ้านครับ เพราะเวนเนี่ยอยากจะมั่นใจว่า terra เนี่ยจะไม่โดนความมืดครอบงำ หลังจากที่ terra แยกกับเพื่อนๆนะครับ เขาได้เจอชายลึกลับที่ชื่อว่าบรีแอกหรือจริงๆมันคือไอ้ซิกบาร์นั่นแหละครับ มาข่มขู่ว่าได้จับตัวเซฮานอสไว้ทำให้บรีแอกและ terra เนี่ยเข้าต่อสู้กันครับ แล้วระหว่างที่ terra กำลังจะพลาดท่าเนี่ยเซฮานอสที่โดนจับอยู่เนี่ยก็บอกให้ terra ยอมรับความมืดครับแล้วจะสามารถชนะได้ สุดท้าย terra ก็เลยเผลอใช้ความมืดใส่บรีแอกไป และช่วยเซฮานอสได้สำเร็จ แต่จริงๆแล้วนี่เป็นแผนของเซฮานอสครับ เป็นแผนที่จะหลอกล่อให้ terra เนี่ยใช้ความมืด terra หลังจากช่วยเซฮานอสแล้วก็ขอแยกตัวออกไปจัดการอันเวิร์สต่อ terra เดินทางไปเรื่อยๆครับ เขาเดินทางไปถึง Destiny Island และที่นั่นเขาได้พบกับโซระและริคุ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนยังเป็นเด็กอยู่เลย terra มองเห็นคุณสมบัติในตัวริคุครับ เขามองว่าริคุเนี่ยจะกลายเป็นผู้ถือคีย์เบดในอนาคตได้ เขาจึงทำพิธีมอบคีย์เบดให้กับริคุไว้ครับ เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยริคุก็จะเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกของคีย์เบด และหลังจากนั้นเขาก็ออกเดินทางต่อ หลังจากที่ terra ออกไปแล้วเนี่ย aqua ก็มาที่เกาะนี้เช่นกันครับ aqua ได้พบกับโซระและริคุเหมือนกัน aqua รับรู้ได้ครับว่าริคุเนี่ยได้รับพิธีมอบคีย์เบดจาก terra ไปแล้ว ในใจ aqua ก็อยากจะทำพิธีมอบคีย์เบดให้กับโซระเหมือนกัน แต่ aqua เนี่ยกลับมาคิดถึงตัวเอง terra แล้วก็ ventus aqua คิดว่าคีย์เบดเนี่ยทำให้มิตรภาพของพวกเขา ต้องแตกสลายนะครับ ก็เลยบอกให้โซระรับปากว่า ถ้าเกิดริคุมีปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็โซระเนี่ยจะต้องเป็นคนปกป้องริคุนะครับ ก่อนที่ตัว aqua จะออกเดินทางต่อ ตัดกลับไปที่ ventus บ้าง ระหว่างที่ ventus เดินทางไปยังโลกต่างๆเนี่ย เขาได้พบกับเซฮานอส และเซฮานอสเนี่ยก็ได้เปิดเผยแผนการครับ ว่าจะสร้าง X Blade หรือว่า Key Blade Key Blade แบบกระชากเสียงนะครับ <laughs> โดยการสร้างเนี่ยมันจะต้องใช้ความมืดที่ยิ่งใหญ่ และแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ ventus ครับ เป็นแสงสว่าง แล้วเวนิตัสเป็นความมืด และมาสเตอร์เอราคัสก็รู้เรื่องนี้ด้วย ทำให้ ventus เนี่ยรีบเบิ่งกลับไปหามาสเตอร์เอราคัสเลยครับ แล้วเมื่อเขาได้เจอกันนะครับ เอราคัสบอกกับ ventus ว่าวิธีการเดียวที่จะหยุดยั้งแผนการของเซฮานอสได้ ก็คือการฆ่า ventus ครับ คือจริงๆมาสเตอร์เอราคัสเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าเซฮานอสเนี่ยจะทำอะไร แต่คิดว่าเซฮานอสเนี่ยเลิกล้มแผนการไปแล้วนะครับ ตัดกลับมาที่ terra บ้าง terra นะครับระหว่างเดินทางอยู่ ก็โดนเรียกโดยมาสเตอร์เซฮานอสครับ มาสเตอร์เซฮานอสบอกกับ terra ว่า ตอนนี้มาสเตอร์เอราคัสกำลังเสียสติครับ และกำลังจะฆ่า ventus ให้ terra รีบเข้าไปห้ามไว้ครับ ไอ้มาสเตอร์เซฮานอสนี่โคตรเสี่ยมอ่ะ <laughs> แน่นอนแหละครับว่า terra ต้องไม่ยอมให้เพื่อนตัวเองถูกฆ่าอยู่แล้วนะครับ เขารีบกลับไปที่ Land of Departure ทันทีเลย เขากลับมาถึงเนี่ยพบว่าเอราคัสเนี่ยกำลังจะฆ่า ventus พอดีเลย terra ก็เลยเข้ามาแทรกแซงครับแล้วส่ง ventus เข้าประตูมิติไป ก่อนจะต่อสู้กับเอราคัส ในตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เล่นมันหงุดหงิดมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุยกันดีๆ เรื่องก็จบแล้ว แต่ Master เอราคัสครับหัวร้อนมากครับ และหัวร้อนไม่พอสุดท้ายแพ้ให้กับ terra พอแพ้ให้กับ terra เนี่ยเอราคัสก็เริ่มจะมีสติครับและกำลังจะเล่าเรื่องต่างๆ ให้ terra ฟัง แต่ Master เซฮานอสโผล่มาข้างหลัง แล้วก็ฆ่า Master เอราคัสทันทีเลยครับ ก็นะ ตอนนี้ยังเป็นตอนช็อกอีกด้วยนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าเอราคัสกับ terra เนี่ยเป็นพ่อลูกกัน หลังจากที่จัดการ Master เอราคัสได้นะครับ Master เซฮานอตบอกกับ terra ว่า เขาจะรอ terra ที่คีเบตเกรฟยาร์ด คีเบตเกรฟยาร์ดก็คือสุสานของคีเบลดนะครับ เป็นที่ที่เคยเกิดสงครามคีเบลดโบราณครับ ที่ที่แบบคีเบลดแห่งแสงกับคีเบลดแห่งความมืดเคยต่อสู้กันมาก่อนนะครับ และในตอนนี้เนี่ย Land of Departure เนี่ยก็โดนความมืดครอบงำด้วย terra จึงออกเดินทางไปที่คีเบตเกรฟยาร์ดตัดกลับมาที่ ventus ventus เนี่ยถูก terra ส่งเข้าประตูมิติมาที่ Destiny Island และ ventus ได้พบกับเวนิตัส และตอนนี้เนี่ยทำให้เขารู้อดีตของตัวเองครับว่าเขาเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ของ Master เซฮานอสมาก่อน Master เซฮานอสเนี่ยได้แยกความมืดออกจากตัวเขาแล้วเอาไปสร้างเป็นเวนิตัส ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการที่จะสร้างคีเบลดครับ และนั่นน่ะทำให้หัวใจของ ventus แตกสลาย หัวใจของเขาหายไปบางส่วนครับ แต่หัวใจของเขาเนี่ยก็ได้รับการซ่อมแซม โดยแสงและเสียงลึกลับ หลังจากนั้นเนี่ยเซฮานอสก็เอาเขาไปฝากไว้กับเอราคัสครับ หลังจากที่ ventus จำเรื่องราวทั้งหมดได้นะครับ เวนิตัสก็ท้าสู้กับ ventus ทันทีครับ แต่ ventus ไม่ยอมเพราะว่าจะไม่ยอมให้คีเบลดที่เซฮานอสต้องการถูกสร้างขึ้นมา เวนิตัสก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ยอมสู้กันแล้วก็จะไปฆ่าเพื่อนๆทั้งหมดของ ventus ซะ ถ้าอยากเห็นด้วยตาตัวเองให้ไปที่คีเบตเกรฟยาร์ดครับ ระหว่างนั้นเองครับ aqua ก็ได้พบกับมาสเตอร์เยนซิส มาสเตอร์เยนซิสเนี่ยรับรู้ถึงการตายของมาสเตอร์เอราคัส แล้วบอกกับ aqua ว่าต้นเหตุที่ทำให้มาสเตอร์เอราคัสตายเนี่ยคือ terra และเซฮานอส เยนซิสยังบอก aqua อีกว่าให้ไปที่คีเบตเกรฟยาร์ด ทีนี้เนี่ยทั้ง 3 คนก็มีเป้าหมายเดียวกันแล้วครับ คือคีเบตเกรฟยาร์ด ทั้ง terra aqua และ ventus ไปเจอกันที่สุสานคีเบตโบราณ terra เล่าให้ aqua ฟังว่าเขานั้นทำเรื่องผิดพลาด และมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้มาสเตอร์เอราคัสต้องตาย และในตอนนี้เนี่ยเซฮานอสมีแผนที่จะสร้างคีเบลดซึ่งมันเป็นคีเบลดที่จะใช้ปลดล็อก Kingdom Heart และพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยจะต้องหยุดยั้งแผนการเอาไว้ โดยเข้าปะทะกับเซฮานอส โดยทั้ง 3 คนเนี่ยเข้าปะทะกับเซฮานอสแบบตรงๆเลยครับ ventus เนี่ยเข้าจู่โจมเซฮานอสก่อน แต่ว่าพลาดท่านะครับโดนเซฮานอสแช่แข็ง แล้วถูกแยกตัวออกไปกับ aqua terra เนี่ยได้เข้าต่อสู้กับเซฮานอสนะครับ ระหว่างต่อสู้เนี่ยเซฮานอสหลอกล่อให้ terra เปิดรับความมืดในใจครับ คือทั้งหมดที่เซฮานอสทำกับ terra เนี่ยให้เปิดรับความมืดในใจเนี่ยเพราะเซฮานอสเนี่ยต้องการจะยึดร่างของ terra ครับ แล้วระหว่างต่อสู้เนี่ย terra ก็พลาดท่าโดนเซฮานอสยึดร่างไปจนได้ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหจิตตกมากครับระหว่างเล่น แต่ว่าจิตใจของ terra เนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยเข้าไปสิงในชุดเกราะของ terra ครับ แล้วสามารถเอาชนะเซฮานอสได้ในที่สุด ตัดมาที่อีกด้านหนึ่งนะครับ aqua เนี่ยต้องเข้าต่อสู้กับเวนิตัส เพราะว่า ventus เนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการจู่โจมเซฮานอสตอนแรก แล้วระหว่างนั้นเองเนี่ยไอเบรียกมันก็เข้ามาก่อกวน aqua ด้วยครับ สุดท้ายแล้ว aqua ก็พลาดท่าให้เวนิตัสทำให้ ventus เนี่ยฮึดลุกขึ้นมาสู้กับเวนิตัสครับ แต่ว่านั่นเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง เพราะเมื่อพลังของ ventus กับเวนิตัสเข้าปะทะกันแล้วเนี่ย มันก่อให้เกิดคีเบตที่มีพลังมหาศาล คีเบตที่เซฮานอสวางแผนจะสร้างขึ้นมา แถมในตอนนี้เนี่ย ventus กับเวนิตัสก็รวมเป็นร่างเดียวกันอีกด้วยครับ แล้วไอ้เจ้าเวนิตัสยังมีสุดยอดอาวุธคีเบลดอีกต่างหาก เวนิตัสเข้าปะทะกับ aqua แต่มันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เพราะว่าเวนิตัสเนี่ยต้องเจอกับศึกสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือต้องต่อสู้กับ aqua อีกด้านหนึ่งก็คือต้องต่อสู้กับ ventus ในจิตใจตัวเอง สุดท้ายแล้วเวนิตัสก็แพ้ครับ เพราะว่า ventus เนี่ยยอมสละตัวเองนะครับ เพื่อทำลายคีเบตและหยุดยั้งแผนการของเซฮานอสทั้งหมด หลังจากการต่อสู้จบลงเนี่ย มิกกี้ได้ช่วยเหลือ aqua และ ventus โดยพามาที่ Mysterious Tower นะครับที่อยู่ของมาสเตอร์เยนซิต และ aqua ฟื้นขึ้นมามาสเตอร์เยนซิตบอกกับ aqua ว่าหัวใจของ ventus เนี่ยได้แตกสลายไปแล้ว เขาอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วก็ได้ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้น เพราะฉะนั้นเนี่ย aqua ต้องหาที่ซ่อน ventus ให้ดี ไม่ให้ ventus เจอกับอันตราย หลังจากพูดคุยกับมาสเตอร์เยนซิตแล้วก็มิกกี้เสร็จ aqua เนี่ยพา ventus ไปที่ Land of Departure ครับ ถึงตอนนี้เนี่ยมันโดนความมืดครอบงำไปแล้วนะ แต่พอไปถึงเนี่ย aqua เจอกับคีเบตของมาสเตอร์เอราคัสแล้วก็นึกได้ครับ นึกถึงสิ่งที่มาสเตอร์เอราคัสเคยบอกไว้ ว่าที่ Land of Departure เนี่ย มีกลไกปกป้องความมืดที่จะเข้ามา เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในยามคับขัน aqua เนี่ยใช้คีเบตของมาสเตอร์เอราคัสเปิดห้องที่ชื่อว่า Chamber of Waking นะครับ หรือห้องแห่งการตื่น แล้วเอา ventus ซ่อนเอาไว้ในนั้นครับ และหลังจากนั้นเนี่ย Land of Departure มันก็กลายเป็นปราสาท Oblivion ไปฮะ และนี่แหละฮะมันเป็นสาเหตุว่าทำไมพวก Nobody มันถึงมาลุมกันที่ปราสาท Oblivion เพราะมันจะมาตามหาห้องนี้แหละ ยังไม่จบนะครับ หลังจากที่ terra โดนเซฮานอสเข้าสิงเนี่ย เขาได้ใช้ร่างเกราะจัดการกับเซฮานอสไปแล้ว แต่เซฮานอสมันยังไม่ตายครับ และหลังจากที่ aqua ซ่อน ventus เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกตามหา terra ที่หายตัวไป แล้วก็เจอครับ แต่สิ่งที่ aqua เจอเนี่ยคือร่างกายของ terra ที่มีจิตใจของเซฮานอสโดยไอ้เจ้าเซฮานอสในร่างของ terra เนี่ย ได้เข้าต่อสู้กับ aqua ครับ และสุดท้ายก็แพ้ aqua นั่นแหละ พอแพ้ aqua ไปแล้วเนี่ยเซฮานอสในร่างของ terra เนี่ยก็หมดสติไปครับ และจมดิ่งสู่โลกแห่งความมืด โดย aqua เนี่ยเห็นว่าร่างกายของ terra เนี่ย ที่โดนเซฮานอสสิงอยู่เนี่ยกำลังจะจมสู่โลกแห่งความมืดครับ เกราะของ aqua น่ะบินได้ แต่ว่ามันรับน้ำหนักของคนได้แค่คนเดียวครับทำให้ aqua เนี่ยยอมสละเกราะของตัวเอง ยก terra ขึ้นจากโลกแห่งความมืด ส่วนตัว aqua เองเนี่ยก็จมตกสู่โลกแห่งความมืดและหายไปเลยครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เศร้ามากนะครับ และนี่ก็เป็นจุดจบของ aqua ครับ เกราะของ aqua เนี่ยได้พาเซฮานอร์ในร่างของ terra มาตกที่เรเดียนการ์เด้นและตอนนั้นเองครับที่ดิสหรือว่าแอนเซมเดอะไวส์หรือแอนเซมตัวจริงเนี่ยได้เจอกับเซฮานอร์ หรือจะพูดว่าได้เจอกับ terra ดีเนี่ยคือได้เจอตอนที่หมดสติอยู่นะครับ แล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาคือเซฮานอร์แต่ดูเหมือนว่าจะความจำเสื่อมไปแล้วนะครับ แล้วก็นั่นแหละแอนเซมก็รับไว้เป็นลูกศิษย์นะครับ และไอ้ลูกศิษย์นี่แหละครับคือต้นตอของปัญหาเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Kingdom Hearts 1 และ 2 ส่วน aqua ถึงแม้ว่าจะยังติดอยู่ในโลกแห่งความมืดเนี่ย แต่ตัว aqua เองก็ยังมีหวังครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เธอจะต้องออกไปได้แน่ๆ คือตอนผมเล่นผมรู้สึกว่าจิตตกเลยอะแต่ว่ามันยังมีความหวังครับ ระหว่างที่ร่างกายของ ventus กำลังหลับไหลอยู่ที่ปราสาทออบลิเวียนนะครับ จิตใจที่แตกสลายเล็กๆของเขานะครับ ก็ได้ล่องลอยมาเจอหัวใจของโซระครับ และโซระเนี่ยก็รับจิตใจของ ventus เนี่ย เข้ามาอยู่ในตัวของตัวเองครับ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไมร็อกซัสถึงมีหน้าตาแบบ ventus ผมจะบอกให้อีกนิดแล้วกันครับ คือหลังจากที่จบ Kingdom Hearts 2 เนี่ย โซระ ริคุ แล้วก็ไคริเนี่ย ดูเหมือนว่าจะได้รับภารกิจให้เข้าไปช่วยเหลือ aqua และ ventus ด้วย แต่เป็นยังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอดูในเรื่องย่อ Kingdom Hearts ภาคต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยแล้วกัน ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องย่อของเกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมที่ผมเคยเล่นแล้ว แล้วมันไม่ spoil ตัวผมเอง ผมก็จะทำเรื่องย่อมาให้ครับ โอเค ไปแล้วสวัสดีครับ